โอ้สนละทีโซตะูอ้เด็กวารสายอายุล่เพิ่อยูนอยางเกลโลพิลยีทีโตะูแต่เด็นอบาเช่นสาวเวลาอพามาคุยออสกิซีไปช่องเรอบานคุชุงนอเอาไวอ่องชาดอูมวยหนุในดีอสิโลเนเน้ทงตาบุิลจบุอะพานองเหมยซีชาเนยเอาไวมาอ่องชาด้วอ่พูเล่ออเสที่นงบุศิลใจบุเอาไวดาวนองอ่พูกูปองมอพนอเลสกิซีละเป้สิโลเซนเนยดองเวดาอพูมุนย่างบนเนยดาวอ่พูมุงูนออ อาเศรษทีน้อกูเนี่ยผู้ามูน้อหลบลองผู้สามครแทแทนเจ้ามจอกใครหมอลูกกลลูกไอเพื่อนยาบุเนี่ยผู้สามูน้อวะย้นหน่วยในละแกลเชนน้ไม่ได้บาูจน้องแทนเจ้าวชผู้สาใครน้อจ้ผู้สาปาเวอสิโลส่เนี่ยอาพามาคุยออกสกสีไปช่องหรอว่าใจบัวอาเวอเมออาภูมิงดิไม่หรือเศรษฐีละกาสิโลเนี่ยกูเพื่อนี่กูบลอนเนี่ยเพื่อนอาสิเนี่ยอมมูน้องเกลปลายยาวใต้ปลายยาบุเนี่ยกบประโยชน์ัประโยชน์ัน้องข้าจนอารอม นักศิลเชิดรน้องจ้ามาเลยบานอเล่นนี่แต้งรูปชวเอาหลบไปเลยเนาะอาววด้อาวาน้นหลองพายายาบุเนเอาวเอาภูมมุ่งอ่อนในเงอะภูมมุ่งดับเบิกระโนอ้อจ่ายลีอพาเอาเวสันลกาะอ้ดีเออยาบุเนอดได้รู้โมโมเอกูจนเนาะเล่เชนูมมุนดับเบลอพาแต่แกเชินกูเลือเนาะูมมุนดับเบนล้อหลบเวอเวนเนากูพ่อาอาอยาบุอัเวนเนาะนององจ่ากูเพาะอาเนาะบ้านเป็นน้องเลยใบุเอออย เอวงคบไปเลเดี๋พูนี่ยอพานอไปเลอจ้าอพานอพานอวุงข้องลงไอยาบุเนเอวงกบไปเลดีพูนสอเทพุซารลกันเทีพุซาลกันอ่วุงข้องลงยาบุเนมาวดาพุซามุกเป็นตเป็นตอพานอกอชาดีเอยาบุเอวงคบไปเลยแทนส่เทพุซาลกันอเาเวอมุนเดลกเวจบบัวเวนองงชุงเวอพลมุงเดโน่ลองทุ่งกะเพื่อยาบุอันนนเนไอ้ที่ตัวพูเวเดกับเป็อที่ตัวพูสเวเด่มาส